ตอนนี้บาสสู้กดดันอย่างหนัก
ยังครองอยู่ ขอให้ทางโต้ลูกนี้เอาแล้วผู้ประสานตัวไม่ดีแล้ว
โอ้โห
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวใช้ชนะตัดสิน
สีเป็นจุดโทษครับลูกนี้ โอ้ดูด้วยครับนักกีฬาเจ็บครับ โอ้โห
อันนี้ต้องเชื่อผู้ตัดสินนะครับเพราะผู้ตัดสินไม่มีฝ่ายได้
มันก็บึกบึกทั้งนั้นเลย
เอาครับนักกีฬาเจ็บนะครับ
ก็เด็กแข็งแรง
ทีมนะครับ
ดูดูนักกีฬาก่อนครับ
ยอดแล้วนั่นน่ะอะไรเห็นไหมล่ะ
ดูนักกีฬาด้วย
ไม่ใช่แรงนะ
ทีมตาโค้ชก็ไม่ดีนะ
โอ้โหลูกนี้ครับ ถ้าหลุดไปนี่ประตูแน่นอนครับเพราะว่าผู้รักษาประตูนั้นออกมาตัดบอลไม่เจอบอลนะครับ
จ้า อ้าว
เอาละครับลูกนี้บาสจะทำได้หรือไม่บาสจะเก็บบุญทวีไปได้หรือเปล่า
ทำไมเธอไม่ออก
นี่ครับผู้รับสังหารครับน่าจะเป็นเจ้าหยกหมายเลขสิบสี่
จ้า
ของกลางครับของบรัสอะไร
อะไรนะ
ไปไหนอันนั้นอ่ะ
นี่เข้าไปแล้ว
เอาละครับจังหวะนี้
นี่เข้าไปนู่น ใช่ป้าเจนไปนู่นไป
บาสอะไรจะได้จุดโทษ
ทิ้งทิ้งไม่เอาทิ้งเลย
ลูกนี้ แต่ยิงโดยเจ้าหยกครับหมายเลขสิบสี่
ไม่เอาแล้วนะ
ของกลางของบรัสอะไร
ฮะ พ่อก็อยู่นู่นเลยดิ
เอาละครับทีนี้บาสจะเชือดบุญทวีได้หรือไม่
มานั่งอยู่นี่พี่การอยู่เนี่ย
ติดตามชมครับฟังทีทวีแล้วก็เยอะ
อยู่ปะ ไม่ไปไหน
เข้าไปแล้วโอ้โหลูกนี้
ไม่พลาด
บาสอะไรขึ้นนำแล้วจากจุดโทษโดยเจ้าหยกหมายเลขสิบสี่
ต้องไปไหน
โอ้โห
ดูทำ
จังหวะนี้ยิงเองเลย
แมงดังดองแดงได้แล้ว
โอ้โหครับลูกนี้ครับเบียร์โดดแมนยอดโกเลย
ไม่น้องน้องน้องง่วงป่ะ
ผู้ช่วยเกสั่งแป๊บเดียวยิงได้เลย เอาละครับตอนนี้บุญทวีต้องแก้เกมอย่าง
เอาแล้วโอนทวีจะแก้เกมได้ไหมครับในเวลาที่เหลือครึ่งเวลาแรก
เพราะเล่นทิ้งจังหวะไม่ได้นะครับ
อยู่ที่พงศกร ถือมาที่ไพโรจน์ ไพโรจน์บอกด้วยครับถือไปที่ผู้รักษาประตูเจ้าใดหมายเลขหนึ่ง เปิดบอลยาวไว้กับสตาร์หมายเลขสิบแปด เดี๋ยวลงมากองกลางลงบอลลูกนี้ติดบอล
เอาน่ะไปไหน แข็งยอดอย่างเดียว
โอ้โห
ดวงยังไม่ได้นะครับ
ลูกนี้สีตรงก็ว่าหายแล้วครับเลยไม่ได้ซ้ำ
โอ้โห ยังไงก็ว่าเข้า
ฮะ
อ้าววิธีบอลมาเข้าแน่นอนลูกนี้
ทางน้ำอยู่นู่น โอ้ยใครล้มนะ
ลูกนี้
ไอ้นิว
โอ้โหลูกนี้ครับ
ไม่ทันตั้งตัวนะครับ
อะไรที่เสียดายครับเมื่อกี้
เอาละตรงนี้เจ้าบ้าน
โดได้บอล
เนี่ยหนูลงไปเล่นแล้วไปนู่น
โดยของครับตกบอลคือไปที่จะปื้มคือบอลที่จะโอมหมายเลขสี่
นี่ล้ม อะไรแล้วนะสี่หนึ่ง
ลูกนี้ หมายเลขสี่ครับอยากอ้าวลูกนี้ครับโอ้โหเจอตามบอลเดินยกคอครับ
เอาละครับจังหวะนี้ บาสอะไรยังบุกทำเกมไม่ได้
อุ้ยอย่าดึงดิหลุด
ติดเลยของบุญทวีลงไปลุกอย่าง
มานะ
แต่บาสจะได้เปรียบที่สกอร์
เอาครับตรงนี้เจ้าแสงครับเปิดบอลมา
เล่นกันไม่ได้หรอก
เจ้าเดชตรงนี้โอ้เกี่ยวบอลไม่อยู่ครับ มาโหตัวเองลูกนี้ เปิดเร็วที่หมายเลขสองให้กับเบอร์สิบเอ็ดพงศกร
นู่นแม่เล่นกีฬาอยู่
พงศกรขอบอลมาที่ไพโรจน์
เอาละครับ
ไพโรจน์นำเอวบอลขึ้นไปลูกนี้สองแล้วก็กลับไป
อ่ะเดินอ้อมไปนี่ได้ปะล่ะเดินเนี่ยไปไปใส่รองเท้า
ดูดูหมายเลขสิบลูกนี้ หลงตรงกลางไปดีแล้วหมายบอลโอ้โหลูกทางที่ลงแล้ว
ใส่รองเท้าก็ไม่ไปอีกไม่ไป
ไม่เข้าไปกันนะ
โอ้โห
พี่เจนไปไหนอะพี่เจไปไหนอะ
ครับไม่ชนเสีย
เบอร์สิบเอ็ดของบ้านเราตัวที่มา
เจนนี่ไปไหนอะ
บอลไปอยู่ที่หมายเลขที่หกครับไพโรจน์
อ่ะนะ
ไพโรจน์บอลที่ตรงกลางให้กับนพพร
อย่างเดียวแล้ว
นพพรยังเล่นบอลไม่ได้
เออเจ้าเอาเออเดินไปที่เนี่ยเดินล่อล่อล่อเนี่ยนะพ่อมันอยู่ตรงนั้นน่ะนะ
ตรงนี้คืนมาให้ไพโรจน์ ไพโรจน์สองลูกนี้เปิดไป
ใส่รองเท้าไป
ผู้ไทยก็จับไม่ได้เข้าสู่ลูกสาวโบกาย
นั่นน่ะ เดินข้ามไปตรงเนี้ย
เอาแล้ว
บอลเร็วมาที่หมายเลขสิบให้กับเจ้าเด็กโอ้โหลูกนี้
ใส่รองเท้าก่อนไอ้ เมยเอ้ย
บอลไม่เป็นน้ำใจครับ
ใส่รองเท้า ใส่รองเท้าก่อนลูก
ลูกนี้จะทุ่มโดยหมายเลขยี่สิบหกครับ
เออใส่ให้ถูก
ไพโรจน์ทุ่มไปกับหมายเลขสอง
กองเชียร์บอกจับบอลลงแล้วฝ่าไหมมันจะฝ่ายังไงครับเนี่ย
ลูกนี้
ลง
บอลขึ้นไปที่เบอร์สิบคืนมาให้ที่พงศกรหมายเลขสิบเอ็ด
ใครตีมานะ
ไอ้นิวมั้ง
มาให้
เอาละ
เอออ้อมมาโน่นลูก
ไพโรจน์คืนให้โตกรโดนตัดโดยหมายเลขสี่
บาสอลันลงไปรับ
นี้
นั่นนะพ่ออยู่
อย่างเหนียวแน่น
ลูกของคุณทวีโดยไพโรจน์หมายเลขยี่สิบหก
นะไปดิ ไปดิเดินไป จ้าเดินไปเลยลูกเดินไป
กาวิ่งมาขอบอลครับตรงนี้คุณไปที่สกาโอ้โหบุมทิ้งไป
มึงอยากไปอ่ะ อ้อนนี่ พูดไม่ฟังเราอะ
เอาละครับ บุญทวีกดดันบาสอลันอย่างหนักเนื่องด้วยสกอร์ตามอยู่หนึ่งประตู
อะไรนะ
บอลมันเข้ามา
ต่อศูนย์ เอาแล้วตอนนี้
ครับ
บุญทวีก็หยุดนิ่งไม่ได้แล้วเล่นไม่ได้คืนหลังก็
วันนี้จะเปิดโดยนพพร
ไป ไม่เอา
เอาละครับบุญทวี
นพพรเปิดไปลูกนี้สักดาบกย้อนมาโอ้ไม่พอครับกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรก
บาสอลัน
บาสหลังออกนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยหมายเลขสิบสี่
เอาละครับ ทั้งสองทีมก็ ทางบาสอลันก็พยายามรักษาสกอร์ไว้นะครับ
นั่นน่ะเนยมาก่อน <laughs> เนย
แล้วส่วนบุญทวีก็ต้องทำเกมบุก
ไม่มันเรียกว่าอ่อมมาแล้ว
บุกหนักกว่าเดิมนะครับเล่นแบบสไตล์เดิมแล้วไม่ได้ ตอนนี้บาสอลันไปได้เปรียบไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์
พูดแดด อืม แต่ละคนโอ้ย ไม่น่าส่งไปดอนหรอกเปลืองเงินเปล่าๆเก็บเงินไปกินหมูกระทะดีกว่ามั้ง วิ่ง
ห่วงกล้องเข้าชีวิต
พี่ปิดร้านมาเชียร์ลูกใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ทุกวัน
ใช่ค่ะ พี่ปิดร้านมาเชียร์ลูกแล้ว
สองวันแล้วเนี่ยหกหก
ไม่มีอะไรกินเหรอ ก็ก๋วยเตี๋ยวมันไม่มีข้าวอยากให้เข้าก๋วยเตี๋ยวเนี้ยไม่หลาย มีอะไรก็กินไปดิ
เอารับเออ
ไอ้อ่อมบอกเนี่ยเมื่อกี้นะ
มันสะกิดบล็อกเออมันสะกิดบล็อกน่ะ
โอ้โหย มันขึ้นไม่เต็มเลยวะ
มันสะกิดบล็อกมันก็จะพาให้รับง่าย
ไม่เต็มมือเลย
พอบล็อกได้มันก็จะผ่อนเบาแรงเป็นเบาไง
อืม
อ่ะนะอะไรก็ไม่รู้เลยก็ ก็เปลี่ยนได้
เปลี่ยนทีอ่ะ
เอาให้สอนเข้าดิ
มันไม่พร้อมรับเหนื่อยก็ไม่พร้อมรับ
ไอ้สอนก็ไม่พอ เขาเล่นดีแต่ว่าเขาช้าหน่อยแล้วก็
อืม
เคลื่อนที่เขาช้า
ออก
ออกแล้ว
อ้าวลงนี่วะ
ฮะ
ลง
ลงอีกแล้ว
แล้วแต่
เริ่มห่างอีกแล้ว
ห้าสิบเอ็ดห้า
เขาถึงบอกว่าหมูหมูไง
หมูที่เขาบอกว่าหมู
เออเรามันยังไงไม่รู้ บอกไม่ถูก
มันเล่นดีแต่มันเคลื่อนที่ช้ามันไม่กระตือรือร้น
ได้ลูกเขาเสียเอง
ถ้าเราลุกหลิกลุกหลิกรับ
เออเราไม่
ลุกหลิก เจาะเลย
footwork ไม่ดีเลย
ยกแยะยกแยะ
เขาไปซื้อรองเท้าร้านไหนกันวะ กูจะไปซื้อมั่ง ไปซื้อที่ไหนกันว่ารองเท้าอะถามดิ ซื้อรองเท้าตามเขาน่ะตีมจะได้ไอ้นี้กัน
อะไร
โอ้ย
ขึ้นก่อน
ตีไม่โดนลูกเลยวะวันเนี้ย
ตัวสำรอง ขอโทษอะไรไม่รู้ถือตัวจริงตัวสำรองมั่ว ตัวจริงๆอะลงไปให้มันได้จบๆไปซะ เออถ้ามันต้องมายืดเยื้อ
ดี
ออกอีก
ลง
ไม่โดนเส้นหรอ
ลงไม่ใช่เหรอ นิดนึงก็ไม่ได้ เกี่ยวเส้นนะเมื่อกี้เนี่ย
อืมเราเกี่ยวไม่ได้แต่เขาเกี่ยวได้
เออเราเกี่ยวไม่ได้เขาเกี่ยวได้ เออ เนี่ย
นั่นไง
มึงแค้นอะไรลูกป้าไว้ทีน <laughs> มึงจะไปหาแต่ไอพีทเนี่ย อ่าอยากอยากอยากจะเอามาเอา ขำ
ไม่รู้ให้ใคร
อ่ะมันติดบล็อกมันรับง่ายแล้วน่ะมันติดบล็อกแล้ว
อ้าว
อ้าว
ได้แต่ลูกผิดพลาดเขาเอง
แต่แต้มเขาทำเสียเอง
มันสะกิดบล็อกแล้วมันรับง่ายแต่มันไม่พร้อมรับกันของเราอะ
เกือบออกแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยออก
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เอ อ
เก้าสิบตัวเท่าไหร่เก้า
สิบสาม
นั่นน่ะ
เอ้า
หนังกระติ้งยิงปากก็แยกแยกแยก หาย แล้วคนนี้เสิร์ฟปั่นอยู่อย่างนั้น วะนะ อ่ะนะ ทำไม
จะเปลี่ยนก็เห็นว่าเขาขึ้นตกมันไม่พร้อมรองกัน
พี่ถึงบอกว่าไม่ต้องไปส่งหรอก ไม่ได้ดูถูกหรอกมัน
จะฝั่งก็นี่แหละผสมกันบ้าง เออมันผสมไง ผสม
เราไม่คล่องอ่ะ
เล่นดีเป็นบางสนามนะ
นั่นน่ะ
สำหรับคู่ต่อไปนะครับเจ๊ปุ๊กครับเจอเป็นการไฟฟ้าครับก็เดี๋ยวให้นักกีฬาทั้งสองทีมครับเตรียมตัวให้เรียบร้อยครับ
เออ
ก็จบจากคู่นี้นะครับเราก็จะทำการ
เจนจะโดนกล้อง
แข่งขันในรอบรองชนะเลิศต่อในคู่ที่สองนะครับเป็นการพบกันระหว่าง เจ๊ปุ๊ก เจอเป็นการไฟฟ้านะครับหลังจาก
เออน่ะ
เอ้ยได้ได้ได้เออ
จบคู่ รอบรองครับในคู่ที่สองนะครับก็จะทำการแข่งขัน
อ้าว
เขาเขารุ่นไม่ได้เห็นไหม
ฟุตบอลวี ไอพีนะครับก็จะนำโดยช่างใหญ่บาร์เบอร์นะครับ กับ
เอามาอาจิ๊บอาย
ในนามรวมเพื่อนนะครับเจอกับชมรมครูนะครับหันคานะครับตอนนี้ตอนนี้ครับทีมครูก็
ทำไมอ่ะ
มา
เหยียบ
เหยียบ
กันเป็น
เส้น
เส้น
ที่เรียบร้อยแล้ว
ลีลา
เราไปไหนครับเด็กๆเยอะนะเด็กๆเอา
กว่าจะกระโจนกระโดด
นำทีมโดยกัปตันทีมครับครู
โอ้ยไอการเอาน้องนั่ง โอ้ยไอการ เอาน้อง
<laughs>
ก็ สำหรับคู่เวทีนะครับกรรมการก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ใหญ่ชาญลงใจแฝงนะครับในเป็นกรรมการ
โอ้ยเนยไปไหนนะ
นะครับในการเข้าคู่เวที
สิบเท่าไหร่แล้วนะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดกับสิบเจ็ดลูก
มันห่างจัดเนาะ
มันห่างจัด
แล้วก็อีกสักครู่ครับเราจะได้ชมเกมในครึ่งเวลาหลังครับว่าบุญทวีฟาร์มนั้นจะแก้เกมไปยังไงครับเพื่อให้กลับสู่เกมนะครับหรือว่าจะเป็นบาสอะไรครับที่จะรับ
เบอร์สี่ก็จะเพราะว่า
สกอร์เพิ่มนะครับ เอาละกรรมการก็เป่านกหวีดเรียกนักกีฬาทั้งสองทีมลงสู่สนาม
ดูซิว่าบุญทวีจะแก้เกมครับ ยิงประตูคืนบาสอลันได้หรือไม่
ยอด
หลังจากบาสอลันได้จุดโทษออกนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์
เออ
เอาละครับบุญทวี
เกือบไม่ข้าม
เล่นในเกมของตัวเองไม่ได้แล้ว ไม่ได้คือหลังนี้บุญทวีต้องโดนแน่นอน
ห้าลูกเอง ตามเขา
สำหรับบาสอลันก็จะโม้บุกเพลินนะครับ
เอ้ย
บุญทวีนี่จ่ายบอลตามช่องแม่นเหลือเกิน
นั่นน่ะ
ครับกรรมการเช็คความพร้อมผู้รักษาประตู
เพิ่งเพิ่งกินยาวุ้นเส้นแล้ว
นะครับ กรรมการเป่านกหวีดเริ่มทำการแข่งขันในครึ่งเวลา เป็นบาสอะไรครับเริ่มเกี่ยวบอล
เอาละครับจังหวะนี้บาสอลันเคาะบอลเล่นกับเพื่อนเบอร์สี่เบอร์สี่ของบาสอลันที่ก็ให้เสือหยกเสือหยกเบอร์สี่มองเห็นเพื่อนแล้วหยกยิงไปแล้วโอ้จังหวะนี้ผู้รักษาประตูรับไม่ชอบออกมา
เขาเปิดให้โอเพนลูกใครมาเล่นก็ได้
เอาแล้วครับตอนนี้ไอ้แฮมทำงานแล้วไอ้แฮม ลงอันไหนก็ไม่รู้นะ เอาละครับจังหวะนี้ บาสอลันครับ บาสอลันได้ยิงเข้าไปแล้วโอ้โหผ่านหน้าปากประตูออกไป
นะครับเดี๋ยวกูตั้งให้หานะครับ
คลิปเก่าแล้ว
เอาละครับจังหวะนี้ผู้เล่นของบุญทวีได้เล่นเกมของเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดส่งคืนหลังให้กับเบอร์สอง
คนนี้เสิร์ฟเก่งมาโดน
เอาละครับตอนนี้เบอร์สิบเข้าไปลงพักผ่อนก่อน
เสือกหาย
บอลอยู่ที่ไพโรจน์หมายเลขที่หกตักบอลมา เจ้าติดเจ้าผู้ข่าวบอลมาถึงเจ้ายกหมายเลขสิบสี่ลูกนี้โอ้ยกับเจ้าดีหมายเลขสิบลูกนี้
ของไม่ตกยัง
เอาละครับจังหวะนี้ลงคืนประตูได้ใช้มือจับได้แล้วครับ เอาแล้วผู้ต่อสู้ส่งให้เบอร์เจ็ดของบุญทวีบุญทวีทิ้งกับเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดยังไปไม่ได้
ที่พงศกรครับของบุญทวีส่งให้กับไพโรจน์หมายเลขยี่สิบหก ส่งให้กับเบอร์สองลูกนี้ บุญทวียังเพื่อให้บอลอยู่ในอับบอลมาหน้าประตูยังติดผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดสอง เขาจะยกส่งให้กับเจ้าโตลูกนี้บอกตัดให้กับเจ้าหนีหมายเลขสิบลูกนี้โอ้โห
เสียบแล้วเยอะจังหวะ
ตับบอลไม่ขึ้นหน้าครับลูกนี้ เดี๋ยวโอกาสการเจ้าโตบนไม้กับหมายเลขสิบเอ็ดลูกนี้
เอาแล้วจังหวะนี้สวย
ยิงโอ้
บอลกระชากหน้าปากประตูออกไป
ลูกนี้ครับ เป็นลูกตามเตะครับโดยจะไหน
มา โอ้
จะไหนเปิดบอลมาให้กับสกาไม่ถึงครับติดผู้เล่นของบาสอลันสกัดทิ้งไป
ย เห็นไหมแล้วก็ว่าพี่ว่า
เอาละครับบาสอะไรยังฉีกความได้เปรียบอยู่หนึ่งประตู
พอพี่ว่าคุณก้อยก็จะว่าพี่ไม่ให้กำลังใจเด็ก
ดูที่บุญทวีจะทำได้หรือไม่ เอาแล้วครับบุญทวีทุ่มให้เพื่อนเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด
อยู่โรงเรียนไม่เพื่อนนี่จังไร
จริง
วิ่งกลับคืน มองจ่ายมาให้เบอร์ยี่สิบหก
ใจมันไม่สู้
เบอร์ยี่สิบหกตอนนี้ก็ยังลำเลียงบอลกันไม่ได้เนื่องจากบาสอลันลงไปชัดเกมรับ
เป็นหมดอะทั้งลูกพี่ลูกเธอเนี่ย
ตอนนี้บอลที่นพรหมายเลขสิบเก้า
ลูกเธอก็เป็นลูกฉันก็เป็น
ที่ต่อ
เป็นทุกลูกเลย
ติดเบอร์สี่ที่ต่อไป
ลูกฉันก็เป็น ว่าหมดทุกคน
เป็นทุกลูก
มะนาวปิดร้านมาเลย
เออไม่น่ามาเลยไปกวาดใบไม้ให้ท่านรองดีกว่าให้คุณก้อย
ให้มันสูสีหน่อยส
เอาละครับบุญทวีจะบุกิบาสอลันอย่างหนักแล้วตอนนี้บุญทวีได้เปลี่ยนเบอร์สิบออกไปแล้วครับเพื่อเอาตัว
ไปยี่กวาดใบไม้รอท่านรองดีกว่าอีก ท่านรองมาพรุ่งนี้
โดย
บอลออกมา
นพพรหมายเลขสิบเก้าทุ่มไกลมาให้สัปดาห์ลูกนี้เอาออกมาถึงมือผู้รักษาประตูโดยเจ้าแสง
แล้วจังหวะนี้
มันต้องเล่นให้สนุก
แสงคว้าบอลมาให้เจ้าดีลูก
ไม่สนุกเลยมันยังยัง
เอาแล้วครับเบอร์สิบบาสอลันได้
นี้ หมายเลขสิบ มาอลันยังเล่นบอลอยู่ ลูกนี้คือได้กับเบอร์สี่
เวลาอยู่โรงเรียนแล้ว จี๊ดจี๊ดกัด
เบอร์สี่จ่ายออกมาที่เพื่อนเบอร์ยี่สิบเก้า
เจ้าโอมใจให้กับหมายเลขยี่สิบเก้าสู้
พี่บอกคุยอะ
สู้บอกเพื่อนครับขอบอลใกล้ๆให้กับเจ้าหยกลูกนี้หยกไหลให้กับเจ้าดีลูกนี้
โอ้โหจังหวะนี้เบอร์สิบจะทำได้หรือไม่
ผ่านบอลกลับมาได้ลูกนี้ไม่มีเพื่อนเติมมาส่งมาที่เจ้าโอมลูกนี้ ลูกนี้เจ้าตู้โอ้โหแตกไกลไปหน่อยครับถึงบอลโดยหมายเลขยี่สิบหกไปลูกสัปดาห์ครับอ้าวลูกนี้
เป็นบอลจังหวะได้เปรียบของบาสอลัน
ไอ้เถิบมันนะ อีกห้าลูกกับพริกเพิ่มมาเลย
เอาละครับลูกนี้เป็นจังหวะสกัดบอลทิ้งของทีมบุญทวี
เออนะ
โอ้ภาพใจหายแวบเลยตัวเตะบอลแรง เห็นวิ่งตามคนตามวิ่งมาเนี่ยโหใจหายแวบ
อะไรอีกอะ ไม่ใช่
แฮมเจอไหมแฮมบอลนะ
ลูกนี้เป็นลูกการเตะครับ
ไม่เจอใช่ไหม
ของบาสอะไร
เอาละครับกองหลังของบาสอลันหลังเพื่อนได้ขึ้นไปแล้วครับ
ไอ้ป่านเพิ่งตื่นแล้วมั้งนะ
ลูกนี้ครับ
หัวยุ่งเนี่ย
โดยเจ้าปื้มครับ